สวัสดีครับผม เจอกันวันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ครับผม ครับเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ผมก็ไม่ได้อัปเดตนะครับ แต่ ว่าจะทำอยู่ลงมาข้างล่างแล้วพอดีมันมีเสียงรบกวนนะครับผม เพราะว่ามีเสียงคนที่เขาไม่ได้ไปทำงานเขาหยุดเขาก็ กลางคืนก็ยังเปิดเพลงเสียงดังและเสียงแทรกครับ อันอาจจะ ติดลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้ผมเลยไม่กล้าทำคลิปนะครับ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยนะครับ ผมสายตาไม่ดีเมื่อวานนี้เบลอหมดเลยนะครับ เพราะว่าปวดฟันนะครับ มีอาการปวดฟันก็ทำเรื่องว่าจะไปหาหมอนะครับผม แต่ว่าออฟฟิศเขาก็ว่ารอไว้ต่อไปวันจันทร์ก็ไปหาออฟฟิศก่อนนะครับ เราจะไปโดยพลการก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ แรงงานคนงานในหอพักจะออกไปไหนมาไหนเราจะไปโดยพลการไม่ได้ ต้องได้รับการยืนยันเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับผม ในส่วนของสิงคโปร์นะครับ ต้องได้รับอนุมัตินะครับ ต้อง apply เรื่องไปขอเรื่องยื่นเรื่องไปนะครับ ว่าเราจะออกไปทำไมไปไหนนะครับ ให้เวลากี่ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ผมก็ เลยไม่ได้ทำคลิปนะเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับ ยอดผู้ติดเชื้อในเมืองไทยก็หมื่นหมื่นห้าพันแล้วครับหมื่นห้าพันสองวันมานี้ก็หมื่นห้าหมื่นห้าตลอดนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตก็หลักร้อยกว่านะครับสถานการณ์ยังวิกฤตมากนะครับเมืองไทยเรานะครับ สิงคโปร์ก็ยอดผู้ติดเชื้อก็ยังเยอะอยู่นะครับผมแล้วค่อยอัปเดตสถานการณ์กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสถานการณ์วันนี้นะครับ สองวันมานี้ก็ยัง สาหัสอยู่นะครับเมืองไทยเราถึงขั้นวิกฤตนะครับผม ก็ลำบากลำบนกันนะครับ ผมพวกผมเองอยู่วันนี้ก็ยังอยู่ในมาตรการควบคุมอยู่นะครับลำบากอย่างว่านะครับ เจ็บจะไปหาหมอก็ ก็จะไปเลยก็ไม่ไม่ไปไม่ได้นะครับ ผมผู้ที่ไป เอ่อถึงออฟฟิศก็เขามาทำงานผมก็บอกว่าทำเรื่องให้หน่อยมายื่นเรื่องให้ผมว่าผมไม่ไปตามระบบนะผมบอกว่าอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของสิงคโปร์นะครับ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปหาหมอนะครับ มันมันต้องตามขั้นตอนได้รอคิวนานมากนะครับ ส่วนมากนะครับถ้าตามระบบระเบียบ คือว่าขั้นตอนแรกบริษัทก็จะให้ไปอ่าคลินิกของบริษัทนะครับ ที่ทำเรื่องอะไรไว้ไปตรงนั้นเราไม่ต้องจ่ายตังอะไรประมาณนี้ยื่นแค่บัตร work อะไรเราประมาณนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ ถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายมากมายเกินเกินกำหนดนะครับ แล้วหมอตรงนั้นจะตรวจอะไรเราดูก็ส่วนมากก็เป็นพวกยาพาราพวกอะไรยาแก้ปวดอะไรบรรเทาไปชั่วคราวมันไม่พอจะหายนะครับถ้าเป็นอะไรหนักๆเอาให้ยามากินแล้วถ้าไม่ไหวเขาก็จะส่งตัวเราไปต่อนะครับไปตามขั้นตอนเราจะไป โพลีคลินิกอะไรประมาณนี้นะครับ โพลีคลินิกก็เหมือนเหมือนกันนะครับตรวจเครื่องมืออาจจะไม่มีไม่ครบอะไรอยู่ยาก็ ก็แค่พอประทังนะครับมันรักษาไม่ได้แต่ว่าเครื่องมือไม่พอเดี๋ยวเขาก็ส่งตัวเราไปต่ออีกนะครับแล้วก็ส่งต่อไปถึงโรงพยาบาลใหญ่อะไรประมาณนี้มันช้านะครับมันไม่ทันใจผมเลยบอกว่า บอกออฟฟิศว่าเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เองหรอกไม่ไม่คือเพราะว่าเรื่องปวดฟันอาจจะเคลมไม่ได้นะครับเคลมประกันไม่ได้ตรงนั้นนะครับถ้าประกันเราต้องเสียเองนะครับ แต่ทราบพอทราบทราบเรื่องมาบ้างนะครับ มีคนที่เขาไปทำฟันเดี๋ยวถอนฟันนะครับในสิงคโปร์จะแพงมากๆนะครับ น่าจะตกหลายพันอยู่นะครับหลักสี่ห้าพันขึ้นประมาณนั้นนะครับต่อฟันหนึ่งซี่นะครับไม่เหมือนบ้านเรานะครับแพงว่าแพงผมก็จำเป็นต้องถอนนะครับเพราะมันทรมานนะครับเมื่อคืนผมก็นอนไม่ได้นะครับวันนี้ก็ทำงานก็อยู่ได้เพราะยาแก้ปวดนะครับ นะครับเมืองสิงคโปร์นะครับเรื่องหมอฟันเรื่องทำฟันถอนฟันนี่ขยงกันจริงๆนะครับทุกคนบางคนที่ว่าถ้าไม่มีสถานการณ์อย่างนี้นะครับบางคนที่เจ็บป่วยอะไรทำฟันอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องฟันในส่วนมากจะกลับไปทำที่เมืองไทยเราครับผม เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าค่าหมอค่าอะไรมันแพงมากนะครับผม ก็มันจำเป็นนะครับผมก็ทำเรื่องไว้แล้วแต่ออฟฟิศบอกว่าไปไม่ได้นะพรุ่งนี้นัดเขาเต็มหมดแล้ววันนี้เต็มหมดแล้วนะครับ หมายถึงวันนี้นะครับเลยบอกว่าพรุ่งนี้จะเอาเวลาไหนเขาบอกว่าเขาให้ไปในช่วงเวลา แค่สามชั่วโมงแค่นั้นนะครับให้ผมบอกได้ก็เที่ยงถึงบ่ายบ่ายสามนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอนะครับไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับก็กินยาแก้ปวดอะไรประทังไปบ้างระหว่างครับ ก็เราจะ ไปมันก็เปล่าประโยชน์เฉยๆนะครับออกไปถ้าเรามีนัดไปแล้วก็เออตามนัดตามเวลาเราไปก็ไม่ต้องรอคิวรออะไรมากมายนะครับ ต้องเข้าตาม อย่างนี้นะครับไม่ใช่เราเราไปสุ่มไปนะครับมันไปเองเลยไปก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าคิวเขาเต็มหมดแล้วมันก็จำเป็นนะครับต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ก็ตามระบบระเบียบนะไม่อยากไปขั้นตอนนะครับไปหมอบริษัทหรือว่าไปคลินิกเขาก็อาจจะไม่ทำให้เรานะครับไป โพลีคลินิกนะครับ สถานพยาบาลของรัฐเหมือนโพลีคลินิกก็เปรียบเสมือนสถานีอนามัยประจำเขตของบ้านเรานะครับโรงพยาบาลเล็กประจำเขตนั่นนะครับโรงพยาบาลประจำตำบลตำอำเภอประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า ผมก็ว่าผมว่าผมไม่ไปดีกว่าไปคลินิกของทันตแพทย์โดยตรงเลยบอกว่าให้ส่งผมไปผมว่าถ้าผมไม่ปวดมากเขาคงถอนให้ คงถอนให้ผมอยู่หรอกผมคิดว่านี่ต้องการแค่ว่าต้องการไปถอนออกให้มันสิ้นให้มันจบในครั้งเดียวนะครับ เจ็บก็ให้มันเจ็บในครั้งเดียวไม่ต้องทรมานอีกหลายครั้ง ครับ เดี๋ยวเข้าสู่เรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็พูดเรื่องส่วนตัวกันนิดนึงนะครับ มันเกี่ยวกับเรียกว่าเผื่อว่าแรงงาน พี่น้องที่ทำงานอยู่ในสิงคโปร์นะครับ ว่าจะ ออกไปยังไงยังไงนะครับ ก็ ให้ดูไว้ว่าต้องยังไงก็ต้องขออนุมัติจากทางบริษัทให้ทำเรื่องขออนุมัติมีรับรองจาก เอ็ม เอ็ม ก่อนนะครับทำเรื่องว่าเราออกไปได้นะครับ แล้วก็ไปนะครับ นัดหมอไว้ก็จะได้ไปสะดวกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าค่ารักษาค่าถอนฟันมันจะสักเท่าไหร่นะครับผม สิงคโปร์นะครับ มีรายงานบอกว่านะครับนายรัฐมนตรีนะครับ ผมมาลีเซียนลุงนะครับลีเซียนลุงของสิงคโปร์ได้โพสต์คลิปความยาวประมาณนาทีครึ่งนะครับ ผมมีทั้งสี่ภาษานะครับ แกพูดสี่ภาษาได้ด้วยครับผม ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ เชิญชวนผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุในสิงคโปร์สำคัญมากนะครับ ผมที่ว่าสำคัญนี่หมายความว่าว่าไงครับ สำคัญคือดื้อครับผม <laughs> ไม่ยอมไปรับวัคซีน <laughs> คนแก่หัวดื้อนะครับ ผม <laughs> ไม่ใช่แต่เพราะบ้านเรานะครับ มันสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ในเชิญชวนผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปในสิงคโปร์เราประมาณ หกหมื่น คนนะครับ ที่ยังไม่ได้ไม่ฉีดวัคซีนเลยนะครับผม โดยผู้สูงอายุไม่ต้องลงทะเบียนจองคิวนะครับ นายกสิงคโปร์บอกอย่างนั้นไม่ต้องลงไม่ต้องลงทะเบียนจองคิวเลย สามารถเดินไปฉีดวัคซีนที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้เลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผม อำนวยความสะดวกให้ถึงขนาดนั้นนะครับผม <laughs> คิดดูเอานะครับ แต่ อย่างว่านะครับ <laughs> คนแก่สิงคโปร์ก็เอาใจยากนะครับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ถึงขนาดต้องพูดสี่ภาษาเลยนะครับ ภาษาอังกฤษครับคือภาษา อังกฤษภาษาจีนและภาษามาเลและภาษาทมิฬนะครับ ที่ สั้นๆนะครับกระชับพอเข้าได้ใจความง่ายๆนะครับ ก็ เรียนเชิญให้ท่านผู้สวนะครับผมในสิงคโปร์นะครับผมอายุหกสิบกว่าปีขึ้นไปที่ยังตกค้างอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่ารายนะครับ ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเลยนะครับผม ทั้งนี้สิงคโปร์มีโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แห่งชาติโดยใช้วัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้อไฟเซอร์และโมเดอร์นานะครับ ให้ประชาชนที่มีบัตร ในสิงคโปร์นะครับผม <laughs> สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันกันได้ฟรีนะครับ แต่ว่าสำหรับคนผู้สวนะครับ หกสิบกว่าปีขึ้นไปนี้ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเลยนะครับ มีบัตรประชาชนของสิงคโปร์ก็เดินไปให้ที่ศูนย์เขาฉีดวัคซีนให้เลยนะครับ ขนาดนั้นนะครับ บริการเอื้ออำนวยความสะดวกให้เต็มที่ รัฐบาลสิงคโปร์ได้ชี้แจงว่าวัคซีนป้องกันโควิดไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการฉีดวัคซีนคือกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตร่วมกับโควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดอยู่ในประเทศได้เนื่องจากยังมีผู้ได้รับวัคซีนเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งผ่อนคลายมาตรการควบคุมได้เร็วขึ้นนะครับและเปิดเสรีด้านต่างๆได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับแม้ว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนั้นไม่ได้แปลว่าวัคซีนไม่มีประสิทธิภาพนะครับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยให้การป้องกันการเจ็บป่วยร้ายแรงจากโควิด สิบเก้า นะครับและผู้ที่ได้รับวัคซีนจะส่วนใหญ่จะไม่แสดงอาการป่วยหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยนะครับผมก็ คือตัวช่วยนะครับวัคซีนนะครับผม ตัวช่วยตัวป้องกันให้บรรเทาเบาบางลงได้นะครับ ข้อมูลฉีดวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า ในสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเมื่อ วันศุกร์นี้นะครับผม มีผู้ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มแรกไปแล้วก็ สี่ล้านกว่ารายนะครับ สี่ล้านสองแสนกว่ารายนะครับเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับและได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็ สามล้านนะครับสามล้านกับ สองหมื่น คนนะครับประมาณ ห้าสิบสาม เปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับ ก็ยังลำบากอยู่ท่านผู้สูงวัยนะครับในสิงคโปร์คนแก่ก็ยังดื้ออยู่นะครับผม <laughs> ยิ่งสิงคโปร์นะครับเร่งนะครับเล็งแล้วนะครับเล็งเริ่ม <laughs> เริ่มการเดินทางโดยไม่ต้องกักตัวเดือนหน้านะครับแต่ว่าจะได้แค่ไหนก็ไม่รู้นี่เป็นการโฟกัสไว้ว่าอย่างนั้นนะครับผม ว่าสิงหากันยานะครับกันยาก็ว่าสิงหาผ่านไปก็กันยาก็ว่าจะได้ แบบเดินทางโดยไม่ต้องกักตัวนะครับสิงคโปร์สิงคโปร์นะครับกล่าววันนี้ว่าสิงคโปร์กำลังเล็ง ที่จะอนุญาตการเดินทางโดยไม่ต้องแยกกักตัวเพื่อสังเกต อา อาการสำหรับผู้ที่เข้ารับวัคซีนนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า ไวรัสโคโรนานะครับ ครบถ้วนแล้วตั้งแต่เดือนกันยานี้เป็นต้นไปนะครับเมื่อพลเมืองสิงคโปร์ร้อยละแปดสิบเข้ารับการวัคซีนโควิดแล้วนะครับ นายลอเรนวองนะครับรัฐมนตรีสิงคโปร์กล่าวว่าสิงคโปร์จะจัด ทำ ระเบียบการเดินทางนะครับ กับประเทศหรือภูมิภาคที่สามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะครับและ จะ และผู้ฉีดวัคซีนนะครับอาจจะไม่ต้องเข้ารับการกักตัวหรืออาจจะได้แยกกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับประมาณนั้นนะครับแยกกักตัวอยู่ที่บ้านได้นะครับ นอกจากนี้รัฐบาลสิงคโปร์กำหนดกำหนดทบทวนว่าจะผ่อนคลายมาตรการคุมเข้ม ในประเทศหรือหรือไม่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ เมื่อประชากรทั่วประเทศราวสองในสามเข้ารับวัคซีนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับการผ่อนคลายจะแตกต่างไป นะครับ แตกต่างไปและจะผ่อนปรนให้กับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นนะครับเนื่องจากบุคคลเหล่านี้สามารถป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสได้ดีกว่า หากผู้ใดต้องการที่จะไปรับประทานอาหารที่ภัตตาคารหรือออกกำลังกายที่สถานที่ออกกำลังกายจะต้องได้รับวัคซีนครบแล้วเท่านั้นนะครับผมก็ สำหรับข้อมูลอย่างนี้นะครับ เรามาดูสถานการณ์ในสิงคโปร์กันวันนี้นะครับผมวันนี้สิงคโปร์นะครับ วันนี้ก็มีติดเชื้อภายในประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารายนะครับวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับ และเคสจากต่างประเทศนะครับเคสนำเข้าจากต่างประเทศหกรายนะครับรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายนะครับผม น่าจะเป็นเมื่อวานนี้ผมไม่ได้อัปเดตนะครับมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้สิงคโปร์ยอดผู้เสียชีวิตเป็นสามสิบเจ็ดรายนะครับ เมื่อสองวันก่อนผมอัปเดตอยู่ที่สามสิบหกรายนะครับสงสัยเป็น เมื่อวันซืนนี้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ อัปเดต ข่าว เมื่อวานเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับผม เมื่อวันก่อนวันที่คืนวันที่ยี่สิบ สี่ผมคิดว่าผมอัปเดตอยู่นะครับวันที่ยี่สิบห้าตอนนี้มี ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับตั้งแต่มีการระบาดในสิงคโปร์ตอนนี้อยู่ที่สามสิบเจ็ดรายนะครับ ในอยู่โรงพยาอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้นะครับห้าร้อยยี่สิบสองรายนะครับใน ไอ ซี ยู ก็สองรายครับผมครับ ก็เท่านี้นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าภายในประเทศนะครับหกรายนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับรวมทั้งหมดก็หนึ่งร้อยสามสิบห้ารายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่เมืองไทยเราสถานการณ์ยังยังวิกฤตคุกรุ่นขึ้นอีกแล้วครับผมต่อเนื่องเลยนะครับทะลุหมื่นห้าเลยนะครับ หมื่นห้าสองวันซ้อนๆแล้วนะครับผมสองวันมานี้ทะลุหมื่นห้าแต่ก่อนก็หมื่นสามหมื่นสี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาหมื่นห้านะครับสำหรับวันจันทร์ที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับบวก หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ ในจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนี้นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่ จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับหกสิบสี่ รายนะครับแล้วก็ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนก็ สามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ จากเรือนจำที่ต้องขังก็ยังเป็นพันนะครับ หนึ่งพัน กับสี่สิบเอ็ด รายนะครับผมและผู้เดินทางจากต่างประเทศอีกสิบสี่รายนะครับผมใน เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับอยู่ในระบบการกักตัวนะครับขั้นตอนการกักตัวก็ตรวจพบเชื้ออยู่สิบสี่รายนะครับ รวมยอดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลวันนี้นะครับ และยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมีการระบาดแต่ปีหกสามมานะครับจนถึงวันนี้ก็เกินครึ่งล้านแล้วนะครับผม ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด รายแล้วนะครับผม สำหรับ ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะครับรักษาหายแล้วก็ก็ตอนนี้ก็ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับผม ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะครับในโรงพยาบาลแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด รายนะครับผมเมืองไทยเรานะครับผม สำหรับยอดผู้เสียชีวิตประจำวันนี้นะครับ แปดสิบเจ็ด รายนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายนะครับเริ่มตั้งแต่มีการระบาดแต่ปี หกสาม จนถึงวันนี้นะครับข้อมูลอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก รายครับผม ก็หนักเอาการอยู่นะครับเมืองไทยเราไม่รู้ว่าจะควบคุมได้ขนาดไหนนะครับทุกคนก็ ดูแลตัวเองนะครับผมดูแลตัวเองระมัดระวังสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงที่จะ ได้รับเชื้อนะครับผม สถานการณ์ไม่ น่าไว้วางใจได้เลยนะครับทุกวันนี้ในเมืองไทยของเราการแพร่ระบาด แต่ละวันไม่ธรรมดาเลยนะครับ หลักหมื่นห้าหมื่นห้าเลยแต่ละวันนะครับ ถือว่าหนักมาก มาตรการควบคุมไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการได้ยังไงนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ทางรัฐบาลจะควบคุมได้แค่ไหนนะครับ ความร่วมมือกับประชาชนคนไทยเราก็ นะครับทุกคนก็ต่างดูแลตัวเองนะครับ ไม่รู้จะตัดวงจรได้ยังไงครับวัคซีนก็จะทันได้แค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับมารับชมให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ